สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับบ่าวยะออนทัวร์ครับพี่น้องครับวันนี้บ่าวยะออนทัวร์พี่น้องพาพี่พาน้องเข้านะครับลงทะเลพี่น้องครับผมวันนี้พาพี่พาน้องเข้าครับกินอาหารทะเลนะครับวันนี้เป็นหมึกอาเจนนะครับนี่พี่น้องก็ราคาสูงพอสมควรพี่น้องโลละ200นะครับพอซื้อกินได้ครับพี่น้องนี่นะครับหมึกอาเจนแล้วก็หอยแครงพี่น้องหอยแครงโล220นะครับเพื่อพี่ๆน้องๆอยากกินอยากตำเห็ดคือบ่าวยะนะพี่น้องไปพาพี่พาน้องลงมือครับผมน้ำจิ้มรสเด็ดโอ้โหเบิ่งสีสันบ่าวยะตำมาพี่น้องเผ็ดแน่นอน น้ำจิ้มนะครับเผ็ดๆนะครับวางไว้วันนี้แหละพี่น้องนี่อ่ะ ลงมือพี่น้องมาพี่น้อง กินน้ำบายะครับพี่น้อง หมึกบายะนึ่งนะครับนึ่ง ซอสพริกไทยพี่น้องนี่ครับปรุงเองพี่น้องซอสพริกไทยทำเองพี่น้อง ไป นี่เป็นหอยนะพี่น้อง หอยแครง บ่าวยะจะลวกสุกเนี่ยนะครับเป็นคนกินสุกนะพี่น้อง แล้วก็ หนวด เผ็ด โอ้โหตัวที่สองพี่น้อง นี่ครับ หมึกนึ่งพริกไทยดำ พริกแดงๆพี่น้อง พี่น้อง น้ำจิ้มก็ตำเองพี่น้อง เผ็ดแฮงหลาย มา พี่ๆ น้องๆ ครับผม ชาวคลิปเรียว ชาวคลิปออนดีมานด์พี่น้อง โลกโซเชียล กินนำบ่าวยะครับผม หมึกอาเจนนึ่งพริกไทยดำ ไปครับผม ใส่ปาก ไป หลายมื้อยังวะ มาทิ้งไว้ เก็บทิ้งจากตู้เย็น มาพี่น้อง หนวด พี่น้อง เนาะ มาครับพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ เนาะ อร่อยแล้วพี่น้อง โห เผ็ดแฮงพี่น้อง ไป เผ็ดจนสั่น โอเคครับพี่น้องครับ ตอนนี้นะครับ บ่าวยะออนทัวร์พี่น้อง พาพี่พาน้องกันนะครับ กินนี่พี่น้อง หมึกอาเจนพี่น้อง มื้อนี้ซื้อหมึกอาเจนมานะครับ แล้วก็มีหอยแครงพี่น้อง นึ่งนะครับ เป็นการนึ่งพริกไทยดำพี่น้อง น้ำจิ้มบ่าวยะตำเองครับ เหลือเดี๋ยวไว้ทำเมนูอย่างอื่นต่อพี่น้อง เผ็ด เผ็ดหลาย แซ่บหลายนะพี่น้อง ก็ฝากดันคลิปบ่าวยะพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้บ่าวยะครับผม ฝากสนับสนุนนะครับ ฝากดันกันต่อๆ ไปนะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายนะครับ วันนี้บ่าวยะออนทัวร์สบายดี สวัสดีครับพี่น้องครับ ดูแลรักษาสุขภาพครับผม